ตำถั่วค่ะ มีขนมจีนแล้วก็หมกปลานะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว ตำถั่วทานคู่กับหมกปลา ปลาขาว เข้ากัน เข้ากัน อร่อย อร่อย นี่ค่ะ ขนมจีน อิ่มแน่นอน <laughs> มีข้าวเหนียวด้วย เอาช้อนมาแต่เอาวางไว้ <laughs> ข้าวเหนียว ใส่หมกปลา ใส่ตำถั่ว หู คำใหญ่มากเลย <laughs> โอเคนะคะ หมกปลากินกับตำถั่ว เข้ากันมากเลย ในขนมจีน บ๊ายบายนะคะ